สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะพาทุกท่านไปชม MGEP รถพลังงานไฟฟ้า 100%ไปชมกันเลย
MGEP ทรงวากอนสไตล์ยุโรป กระจังหน้าโครเมียม ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟ Daytime Running Light เปิดปิดอัตโนมัติ ล้ออัลลอย 16 นิ้ว กระจกมองข้างพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยว ไฟท้าย LED เซ็นเซอร์หลัง 3 จุด พร้อมกล้องมองหลังค่ะ มีไฟเบรกดวงที่ 3 ด้วยค่ะ
ภายในห้องโดยสารโทนสีดำ ปุ่มพุชสตาร์ท พวงมาลัยหุ้มหนัง พร้อมมัลติฟังก์ชัน หน้าจอแสดงผลขนาด 7 นิ้ว หน้าจอฟังก์ชันแบบทัชสกรีนขนาด 8 นิ้ว เกียร์เป็นเกียร์แบบหมุน เบรกมือไฟฟ้า และออโต้โฮ เบาะจะเป็นเบาะหุ้มหนังนะคะ
ภายในด้านหลังนั่งสบายเหมือนนั่งโซฟาที่บ้าน
ห้องสัมภาระท้ายกว้างมากค่ะ
MGEP ตัวนี้นะครับแรงม้ามาอยู่ที่ 113 แรงม้า อัตราแรงบิดอยู่ที่ 260 นิวตันเมตรนะครับและแบตเตอรี่ตัวนี้เรารับประกันให้คุณลูกค้าถึง 8 ปี 180,000 กิโลเมตรนะครับและอัตราการวิ่งของเราจาก 0 ถึง 100 ใช้เวลา 8.8 วินาทีครับ
MGEP วิ่งได้380 กิโลเมตร
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ MGEP นะครับ คลิปหน้านะครับ เราจะทำคลิปอะไรกันต่อก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม